สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำเกม ninja rpg ซึ่ง part หนึ่งนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับสายของนินจา การเลื่อนขั้นของนินจา การสรรหานินจา หอประชุมและสัตว์อัญเชิญครับผม อ่า นะครับ เอาก็มาเริ่มจากสายของนินจากันเลยนะ สายของนินจานั้นจะมีอยู่สามสาย คือสายเวท สายวิชานินจา และกายภาพ ซึ่งสามสายนี้ก็จะมี damage ที่เป็นของตนเองกายภาพก็จะเป็น damage ของ P A T P Attack สายวิชานินจาก็จะเป็นของ Nin Attack แล้วสายเวทก็จะเป็นของ M Attack นะครับผม นินจาต่างๆที่เป็นลูกทีมเราแต่ละตัวจะสายนินจาไม่เหมือนกัน บางตัวก็จะเป็นเวท บางตัวก็เป็นวิชานินจา บางตัวก็เป็นกายภาพ แล้วแต่ว่าตัวนั้นจะเป็นอะไร หรือว่าแล้วแต่เราชอบ หรือว่าเราชอบอยากเล่นตัวนี้ก็เล่นไปอะไรทำนั้นนะครับ ก็สามสามสายของนินจานี้จะมีทางแพ้ทางกัน โดยที่สายเวทจะแพ้ทางสาย สายเวทจะแพ้ทางสายวิชานินจา สายวิชานินจาจะแพ้ทางสายกายภาพ แล้วก็สายกายภาพจะแพ้ทางของสายเวท จะวนเวียนอย่างนี้ครับ คือเพื่อไม่ให้เพื่อให้เป็นสมดุลของเกม แต่คนส่วนใหญ่จะเล่นสายเวทกับสายวิชานินจากันเยอะ สายกายภาพคนจะเล่นน้อย เพราะว่าตัวที่เป็นสายกายภาพในเกมนี้น้อยมาก ก็อย่างผมนี่ผมเล่นเซตเพน ผมก็จะมีสายกายภาพแค่ตัวเดียว แต่ที่เหลือก็จะเป็นสายนิน สายนินก็สามสองตัวแล้ว แล้วก็จากที่เหลือก็จะเป็นสายเวทหมดเลยสามตัวเนี้ยครับผม สายกายภาพมันเลยน้อย สายคนเลยไปเล่นสวรรค์หรือว่าสายนินจากันเยอะนะ เพราะว่าตัวสายนินจาชานินจามันมีหลายตัวนะ แล้วก็ฉายานะครับ ฉายาของตัวละครหลักกับฉายาของลูกทีมนะครับ ก็ฉายาตัวละครหลักมีผลยังไง ทำไมต้องอัพฉายา ทำไมต้องอันนี้ขึ้น ฉายาตัวละครหลักมีผลทำให้การเลื่อนฉายาของลูกทีมนะครับผม เพื่อเพิ่ม status นี่เห็น status ที่เพิ่มนะครับ อ่า ถ้าตัวหลักเราฉายายิ่งเยอะ ลูกทีมเราก็ฉายาเยอะตามครับ ก็อย่างเช่น ตัวหลักผม อ่า ตัวนี้นะ ตัวหลักผมเป็นฉายาโจนินเจ็ด ลูกทีมผมก็สามารถอัพได้ถึงโจนินเจ็ด ก็คือถ้าตัวหลักฉายาเท่าไหร่ก็จะอัพได้เท่านั้น แต่เงื่อนไขของฉายานั้นก็คือหนึ่งขั้น หนึ่งขั้นคืออะไร อย่างโจนินก็จะอัพได้แค่ครั้งเก้า อย่างโจนินพิเศษก็จะอัพได้แค่โจนิน ก็ประมาณนี้ครับ ฉายาได้จากอะไรก็จะได้จาก การโปรลับหน้าเว็บ หรือว่ากิจกรรมที่ จี เอ็ม จัดให้ต่างๆนานาครับผม ส่วนการเลื่อนขั้นของนินจาของเราเป็นฉายาตามตัวหลักก็จะมีให้เลือกอยู่สองอย่างก็คือใช้เรียวกับใช้ซีด แต่ผมแนะนำให้ใช้แต่เรียวเรียวนะครับ มันก็จะใช้ประมาณราคาอยู่ประมาณหนึ่งร้อยกว่า เอ็ม ขึ้นต่อหนึ่งขั้นนะ ถ้ายิ่งสูงก็ยิ่งใช้เงินเยอะ แต่ใช้ซีดผมผมไม่แนะนำนะ เพราะมันใช้เป็นพันเลย ซึ่งเราเอาซีดไปทำอย่างอื่นจะดีกว่านะครับ อ่าแล้วก็มาเรื่องสรรหานะ การสรรหานินจาคืออะไร การสรรหานินจาก็คือสรรหาลูกทีม ขึ้นมาช่วยเราต่อสู้ ก็คือลูกทีมที่เห็นตะเกียครับ เงื่อนไขในการสรรหานินจาก็จะเป็นฉายาของตัวละคร ถ้าตัวละครหลัก ฉายายังไม่ถึงตัวที่เราจะสรรหา เราก็จะไม่สามารถสรรหาได้ อย่างรับพวกระดับโจนิน ถ้าเราอยู่แค่ฉายาโจนินพิเศษ เราก็ไม่สามารถสรรหาพวกระดับโจนินได้ แต่เราสามารถสรรหาพวกระดับโจนินพิเศษได้นะครับผม ซึ่งการสรรหานั้นก็จะมีหลายแบบออกไป ก็อย่างเช่นกดชนะเลยที่ใช้ซีด กดเป่าเหมือนจะเป็นสู้แต่ละธาตุ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับ แล้วก็แล้วแต่ขั้นของนินจาก็จะใช้ไม่เหมือนกัน แล้วก็จะมีอันสุดท้ายก็จะเป็นการสรรหา การสรรหาก็ได้จากกิจกรรมต่างๆที่ จี เอ็ม จัดให้ หรือว่าได้จากดันดันเจียนต่างๆ หรือว่าได้จากกิจกรรมพิเศษในเกม แล้วก็จะได้จากโปรลับ ซึ่ง จี เอ็ม ก็จะจัดออกมาว่าเขาจะจัดว่าโปรนี้เป็นอะไร หรือว่ามีไหม การ์ดพวกนี้ก็จะมีอยู่สี่แบบ ก็คือมีบวกสิบ บวกค่าสนิทสิบ บวกค่าสนิทห้า บวกค่าสนิทสอง และบวกค่าสนิทหนึ่ง ค่าสนิทก็นี่เลยครับ นี่คือค่าสนิท ก็อย่างเช่นถ้าค่าสนิทสามร้อยหกสิบ แล้วก็ใช้แค่ใบทองแค่สามสิบหกใบ แล้วก็สามารถสรรหาตัวนั้นออกมาได้แล้วนะครับผม ส่วนหอประชุม หอประชุมคืออะไร หอประชุมคือการเปิดการ์ด ขอรอสักครู่นะครับ เน็ตผมช้าไปหน่อยนะครับผม เอ่อ การเปิดการ์ดต่างๆ ก็จะมีให้เลือกสามอย่าง ก็คือจะมีการเปิดการ์ดอันแรก ซึ่งจะใช้ห้าร้อย ห้าแสนเรียว แล้วก็อันที่สองจะใช้ห้าล้านเรียว แล้วก็อันที่สามจะใช้สิบห้าล้านเรียวนะครับ ก็สามอย่างนี้ก็จะมีความแตกต่างกันคือห้า ห้าแสนเนี่ย ก็จะมีโอกาสเปิดได้สีเขียว สีฟ้า สีม่วง ก็คือระดับเกนิน จูนิน โจนินพิเศษ ส่วนห้าล้านก็จะมีโอกาสได้จูนิน โจนินพิเศษ แล้วก็โจนิน ซึ่งสีแล้วก็สิบห้าล้านก็จะได้โจนินพิเศษ แล้วก็โจนิน ซึ่งห้าแสนเนี่ยจะเราจะกดได้วันละห้าครั้ง ห้า ครั้งต่อหนึ่งวัน ส่วน ห้า เอ็ม เนี่ยหรือ ห้า ล้านเรียวเนี่ยเราจะกดได้ หนึ่งวันต่อหนึ่งครั้ง ส่วน สิบห้า ล้านเรียวเนี่ยเราจะกดได้ สาม วันต่อหนึ่งครั้ง ซึ่งถ้าเราขี้เกียจรอ cooldown หรือว่าเราอยากกดเพิ่มเราก็เปลี่ยนเป็น seed ครับ ซึ่งแต่ละอย่างก็ใช้ หนึ่งร้อย seed สองร้อยห้าสิบ seed แล้วก็ ห้าร้อย seed ตามลำดับออกไป ซึ่ง พอถ้าเรากดใช้ seed เราก็จะได้ค่าโชคดีขึ้นมา ค่าโชคดีพวกเนี้ยเราจะ คือถ้าถึงเป้าต่างๆเนี่ยครับ เป้าที่มันเขียนไว้ อย่างนี้ค่าโชคดี เก้าร้อย ค่าโชคดี สองพันเก้าร้อย ค่าโชคดี ห้าพันเก้าร้อย แล้วก็ค่าโชคดีหมื่นเราก็จะได้การ์ด ตามที่เป็นเงื่อนไขมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือสัตว์อัญเชิญ สัตว์อัญเชิญ สักครู่นะครับผม สัตว์อัญเชิญ สัตว์อัญเชิญนี่ก็จะเป็นการ ก็จะเป็น status ของต่างๆที่มาช่วยเสริมของทีมเรา แต่มันจะมีเงื่อนไขในการใส่อยู่ อันถ้าไม่ วี ไอ พี เลยก็จะ ใส่ได้แค่หนึ่งตัว แล้วก็ วี สาม จะใส่ได้สองตัว แล้วก็ วี หก ใส่ได้สามตัว ก็จะมี buff ต่างๆนี่ครับ เห็นไหมครับ buff ของสัตว์ต่างๆ ขัดขวาง พลังแฝง เพิ่ม buff ลบ buff หลบหลีก เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะอธิบายใน part ถัดๆไปนะครับ ว่ามันทำยังไงได้บ้าง มันคืออะไร แล้วก็การที่เราจะอัพสัตว์อัญเชิญเนี่ย เราจะต้องใช้ใบสัตว์อัญเชิญ หรือ หรือ เราจะกดใช้ seed ก็ได้ แต่ผมไม่แนะนำให้กดใช้ seed เพราะว่ามันเปลือง มันใช้สิบ seed ตั้งสิบ seed เนี่ย ส่วน ใบสัตว์อัญเชิญได้จากอะไร ก็ได้จากการลง การลง การ การหมู่บ้าน การได้จากกิจกรรมต่างๆ หรือว่าให้เพื่อนส่งให้ทางกล่องของขวัญ หรือว่าได้จากโปรลับหน้าเว็บที่ทาง จี เอ็ม จัดขึ้นมา อ่า แล้วก็ ใบสัตว์อัญเชิญเป็นยังไง นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแป๊บนึงนะครับผม ใบสัตว์อัญเชิญก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือใบสัตว์อัญเชิญ ก็ ประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวขอจบ part หนึ่งเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว part ต่อต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำระบบอะไรก็ติดตามได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ